เจนปอดเจนแม่ละค่ะ
ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีมอบบ้านโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้ในพื้น
ทุกหมู่บ้าน สมาชิกอบตแม่ปะ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ ตามที่นายอำเภอแม่สอดได้จัดทำโครงการ
นะครับเป็นเกียรติและภาคภูมิใจและปลาบปลื้มใจ และปฏิยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ให้แก่คุณ เสา อย่าได้ย่อท้อ มีบ้านแล้วก็ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่น และตอบแทนพระคุณของสังคมอย่างเต็มความสามารถ
เดี๋ยวช่วยยกโพเดียมออกก่อนครับ ครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพ ครับต่อไปครับได้เชิญสำนักงาน
ให้แก้วที่ทุกเย็น
นะครับฝ่ายปกครองแม่ปะนำโดยท่านกำนันทวัฒน์นะครับธรรมแงะท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ทุกนะครับท่านส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ
เข็มกัดอยู่ที่ไง อ๋อ เขาจะมาติดเล่นทำไมล่ะพี่
หนึ่ง สอง สาม